เศษหนึ่งร้อยสิบสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซวยเหลือหลายเกิดใหม่กลายเป็นดาบเล่มสี่แรงเอฟรันที่ไปถึงเมืองท่าบันโบลาได้สมัครเป็นสมาชิกกิลโภชนาการเพื่อพิสูจน์ว่าข้าวแกงกะหรี่ของอาจารย์อร่อยที่สุดในโลก จึงทำให้เธอเข้าร่วมการแข่งขันราชาแห่งอาหารนอกจากเธอจะต้องไปล่าสัตว์อสูรเพื่อเป็นวัตถุดิบแล้วยังต้องเข้าไปพันพัวกับนักเลงและสาวกเทพมารที่ก่อกวนการแข่งขันเพื่อก่อความวุ่นวายในเมืองแห่งนี้ เนื้อเรื่องในเล่มนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองท่า ถึงแม้ว่าจะดูเป็นอีเวนต์เดี่ยวๆที่เกิดขึ้นภายในเมืองก็ตามแต่ก็มีการสร้างตัวละครที่เหมือนกับอาจจะเป็นบอสของเรื่องขึ้นมา ที่ทำให้ตัวเอกจะต้องตามล่าและต่อสู้ต่อไปในอนาคต ส่วนเนื้อเรื่องยังคงน่าสนุกชวนติดตามเช่นเดิม สำหรับเรื่องราวในช่วงต้นที่เหมือนเป็นการปูเนื้อเรื่องก็มีความสนุกสนานและน่าสนใจ พอถึงฉากต่อสู้ ก็มีความสนุกและมันเมื่อตัวเอกต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีความเก่งกาจกว่า จึงทำให้เราต้องลุ้นระทึกเอาใจช่วยชวนติดตามก่อนจะมีจุดหักมุมที่คาดไม่ถึง และถึงจะมีการเปลี่ยนคนแปลก็ไม่มีผลอะไร เพราะเล่มก่อนออกมานานแล้ว จึงอ่านได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ฟรัน นางเอก แมวดำ ที่เดินทางมาถึงเมืองบันโบลาที่เป็นเมืองท่าชายทะเลของอาณาจักรครันเซล พร้อมกับฟอร์ดและซาเทีย เจ้าชายเจ้าหญิงของอาณาจักรฟีเลีย เธอได้แยกออกไปเดินเที่ยวซื้อของกินในเมืองกับอูลุช หมาป่า สัตว์อสูรของฟรัน ได้พบกับกิลโภชนาการ สำหรับค้าขายวัตถุดิบทำอาหารจึงเข้าไปและเพื่อสมัครเป็นสมาชิกกินในฐานะพ่อครัว ฟรันได้เอาหมูปิ้งของตัวเองกับข้าวแกงกะหรี่ของอาจารย์ ตัวเอก ดาบ ไปให้คณะกรรมการชิมโดยเมคแฮม หัวหน้ากิลโภชนาการ แม้จะให้ผ่านแต่กลับไม่ยอมรับว่า ข้าวแกงกะหรี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก จึงทำให้ฟรันไม่พอใจ คิดจะทำข้าวแกงกะหรี่มาให้ชิมอีกรอบ แต่กลับโดนเมคแฮมปฏิเสธบอกไม่มีเวลาว่าง ถ้าอยากจะให้เขาชิมอีกรอบ ฟรันจะต้องผ่านเข้าไปในรอบสามของการแข่งขันราชาแห่งอาหาร ซึ่งฟรันก็ตอบตกลงโดยเมคแฮมที่เป็นผู้รับรองทำให้ฟรันสามารถผ่านรอบแรกไปร่วมประลองในรอบสองได้เลย โดยเธอจะต้องออกร้านขายอาหารเป็นเวลาสาม วันในงานเทศกาลฉลองจันทร์ของเมือง ฟรันจึงมุ่งหน้าต่อไปยังกินนักผจญภัยเพื่อเอาวัตถุดิบไปขาย เมื่อเธอเอายังมากุโรทลายเรือรบออกมาจึงทำให้มีผู้คนสนใจ จนโคเบลที่เป็นนักผจญภัยระดับบี เข้ามาถามเพื่อที่จะขอซื้อยังเนื้อมากุโรทลายเรือรบไปกิน พอเจอฟรันปฏิเสธไปกับทำให้เขาผิดหวัง แต่ฟรันกับมอบข้าวปั้นที่มีมากุโรให้โคเบลเป็นการปลอบใจอีกฝ่ายและเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงร้านหางดำของเธอที่จะลงแข่งขันด้วย จึงสร้างความยินดีให้กับโคเบลที่ได้ทานของอร่อยจนกลายเป็นแฟนคลับของอาจารย์ไป ฟรันกับทุกคนยังไปเดินชิมอาหารในเมืองต่อ เพื่อสำรวจยังคู่แข่งก่อนที่อาจารย์จะตัดสินใจทำขนมปังแกงกะหรี่ขาย จึงไปหากัปตันเรือเรนกิวที่สำนักงานใหญ่องค์กรลูซิล เพื่อให้อีกฝ่ายช่วยจัดซื้อวัตถุดิบในการทำอาหารและหาที่ทำอาหารให้ ซึ่งเรนกิวก็เต็มใจช่วยเหลือส่วนเนื้อของสัตว์อสูรที่จะใช้เป็นวัตถุดิบ เรนกิวเสนอให้ฟรันไปล่าที่กรงผลึกที่มีสัตว์อสูรชุกชุมแทน ฟรันจึงตัดสินใจจะไปล่ามันในวันพรุ่งนี้ ก่อนจะไปยังคฤหาสน์เจ้าเมืองเพื่อไปพบกับฟอร์ดและซาเทียตามที่นัดไว้ เพราะตกลงจะค้างคืนที่นั่น วันรุ่งขึ้นฟรันอาจารย์และอูลุชจึงมุ่งหน้าไปล่าสัตว์อสูรที่กรงผลึก ทำให้ได้เนื้อสัตว์อสูรมากมายทั้งกูลิงบูสตี้ หมูป่าทองคำ ฮาพิษ วัวสีขาว กูลินกัมบิ ไก่สีทอง และไข่ของมันมาก่อนสังเกตเห็นยังใจกลางของกรงผลึกจะพบถึงนักดาบคนหนึ่งใช้ skill ดาบหนึ่งร้อย เล่มจัดการทันเดอร์เบิร์ดที่เป็นบอสของกรงผลึกแห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย พวกฟรันที่ล่าจนพอใจจึงตัดสินใจเดินทางกลับ แต่ในระหว่างเดินทางกับพบกลุ่มโจรกำลังเล่นงานพ่อค้ากับชาวบ้านอยู่ ฟรันจึงเข้าไปช่วยเหลือได้พบถึงนักผจญภัยสาวสามคนที่รับหน้าที่คุ้มกันก่อนจะทราบว่า พวกกลุ่มโจรที่เหลือยังซ่อนตัวอยู่ในถ้ำจึงไปจัดการกลุ่มโจรที่เหลือจนหมด และได้พบถึงต้นกำเนิดวิญญาณมารกับเคียวเทอร์เมริก สมุนไพรที่มีผลใช้ในการเยียวยาและเป็นเครื่องเทศได้ ที่อยู่ในรังโจรด้วยจึงเอากลับมา เพื่อเอาเคียวเทอร์เมริกผสมในขนมปังแกงกะหรี่ ฟรันที่ได้ต้นกำเนิดวิญญาณมารมาจึงไปที่กิลด์นักผจญภัย ได้พบกับยูจินที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุประจำกิลด์รับผิดชอบจะตรวจสอบให้ และยังได้ทราบว่ายูจินที่ต้องออกจากกิลด์นักเล่นแร่แปรธาตุ เพราะลูกศิษย์ของเขาก่อความผิดร้ายแรงไว้ เขาจึงต้องรับผิดชอบต่อมาฟรันที่มีเวลาเหลือจึงไปทดลองชิมอาหารยังผู้เข้าแข่งขันที่มีชื่อเสียงอีกคนคือเอมะที่ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่กลับพบถึงนักเลงมาขู่เรื่องเงินกู้ ถึงแม้เอมะจะมอบสูตรอาหารไปให้แล้วก็ตาม นักเลงก็ไม่ยอมพยายามที่จะหาเรื่องต่อฟรันจึงจัดการนักเลงจนสลบและไล่ไป ก่อนจะให้อุลุตสะกดรอยตามไป ในระหว่างที่เอมะกำลังทำอาหารเลี้ยงเพื่อขอบคุณฟรัน ชาลอต มิโกะที่เป็นนักระบำสงครามได้กลับมาเพราะทราบข่าวเรื่องที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เธอเติบโตมาจึงได้ขอบคุณฟรันอีกคน อูลุชที่กลับมาได้นำยังฟรันไปยังที่นักเลงกลับไปเป็นคฤหาสน์ขององค์กรเอสลา แล้วจึงไปหาเรนกิวทำให้ทราบว่าองค์กรนี้มีพวกทหารรับจ้างเก่ากับพวกทาสที่เคยเป็นโจรและยังทราบอีกว่ามีเส้นสายกับขุนนางตลอดจนมีรถม้าของเจ้าเมืองเคยแล่นเข้าไปในคฤหาสน์ด้วย ฟรันจึงรับกุญแจร้านที่ใช้สำหรับทำอาหารจากเรนกิวก่อนที่คืนนี้อาจารย์จะเตรียมทำขนมปังแกงกะหรี่สำหรับขายในการแข่งขันวันต่อมาโคเบลได้พายังจูดิต ไมอาและลีเดียที่เป็นนักผจญภัยสาวที่ฟรันเคยช่วยไว้มาเป็นพนักงานขายในการแข่งขันส่วนตัวของโคเบลก็รับผิดชอบในการดูแลส่วนอื่นๆเพื่อแลกกับอาหารที่อาจารย์จะทำให้กับทุกคนทาน เมื่อทุกคนกลับไปอาจารย์จึงลงมือทำขนมปังแกงกะหรี่ต่อแต่ในคืนนั้นกับมีนักต้มตุ๋นเข้ามาหาเพื่อบังคับให้ฟรันถอนตัวจัดการแข่งขันแต่อาจารย์กับลอบบินไปจัดการพวกนักเลงและนักฆ่าที่อยู่ด้านนอกจนหมด ก่อนฟรันกับอูลุชจะจัดการกับนักต้มตุ๋นที่เหลือเพื่อให้บอกความลับออกมาจึงทราบว่ามาจากเอสลาเมื่อทราบความจริงฟรันจึงพานักต้มตุ๋นไปยังคฤหาสน์เจ้าเมืองเข้าพบฟอร์ดและซาเทียขอให้ทั้งสอง ช่วยพาเจ้าเมืองมาพบเพื่อสอบถามความจริงก่อนจะทราบว่าเจ้าเมืองไม่มีส่วนรู้เห็นกับเอสลาและเรื่องที่ตัดงบของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทั้งยังทราบอีกว่าในตอนนี้พวกคนยากไร้ในเมืองกำลังก่อความวุ่นวายในช่วงงานเทศกาลโดยที่ฟิลิปลูกชายคนโตซึ่งเป็นหัวหน้าอัศวินและผู้สืบทอดตำแหน่งดยุคคนต่อไปกำลังรับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยอยู่ พอถึงวันแข่งขันโคเบลได้จัดหาชุดเมดมาให้ฟรันกับพวกจูดิตสวมเพื่อเรียกลูกค้าแต่อยู่ๆกับมีนักเลงมาหาเรื่องที่ร้านอีกฟรันจึงออกไปจัดการพร้อมทั้งสอบถามอีกฝ่ายรู้ว่า เป้าหมายของนักเลงยังมีอีกร้านคือเป็นร้านของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอาจารย์กับอูลุชจึงมุ่งหน้าไปช่วยเหลืออูลุชได้จัดการจนนักเลงหนีไปพอชาลอตกลับมาถึงทั้งสองจึงกลับมายังร้านหางดำในตอนเย็นหลังจากเลิกขายในวันแรกได้มีการรายงานว่ามีอยู่อีกสองร้านที่มีนักเลงไปหาเรื่องร้านแรกเป็นร้านของอดีตนักผจญภัยระดับ เอ จึงขับไล่พวกนักเลงไปได้อีกร้านเป็นร้านของเวทที่เป็นลูกชายคนที่สาม ของเจ้าเมืองแต่เวทที่เป็นคนเย่อหยิ่งกับยอมก้มหัวขอโทษพวกนักเลงจนอีกฝ่ายยอมถอยกลับไป จึงสร้างความสงสัยให้กับฟรันและอาจารย์จนให้อูลุชแอบสะกดรอยตามเวทไป ฟรันได้ไปเดินเที่ยวงานฉลองจันทร์ได้พบถึงพิธีระบำของชาลอตที่ลานกว้าง ก่อนจะพบถึงนักเลงกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามจะจับตัวชาลอตเธอจึงไปจัดการกับพวกนักเลงแล้วส่งตัวมอบให้กับพวกอัศวิน ต่อมาอูลุชได้พาโคเบลที่บาดเจ็บกลับมา จากการช่วยเหลือพวกจูดิตจากเซโรทรีดนักรบคลั่ง อดีตนักผจญภัยที่ถูกตั้งค่าหัวลอบทำร้าย ฟรันจึงรักษาแผลให้โคเบลพอทุกคนกลับไปฟรันจึงมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์เอสลา จัดการกับพวกนักเลงทั้งหมดและจับตัวทอไมโอที่เป็นหัวหน้าเอสลาก่อนจะพาไปพบฟอร์ดและซาเทียกับเจ้าเมืองอีกครั้งหนึ่ง จึงทราบว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดคือบรูคลูกชายคนที่สอง ของเจ้าเมืองที่วางแผนผสมยาในอาหารของเวทส่วนสาเหตุที่พยายามจับตัวชาลอตเพราะการระบำของเธอสามารถคายคำสาปและขนมปังแกงกะหรี่ของอาจารย์ก็ถอนพิษได้ จึงอยากให้ฟรันเลิกแข่งขัน นอกจากนี้ยังทราบว่า คนที่ปรุงยาให้คือเซเรสที่เป็นลูกศิษย์ของยูจินที่ร่วมมือกับลินฟอร์ดที่เป็นสาวกของเทพมาร ฟรันจึงร่วมมือกับเจ้าเมืองในการบุกไปจับบรูคที่คฤหาสน์ลับของอีกฝ่าย แต่ในระหว่างจับกุมกับพบพวกนักเลงมากมายในคฤหาสน์ที่ทานยาเข้าไปกลายเป็นอสุรกาย ฟรันจึงจัดการมันไปก่อนจะพบถึงบรูคที่วางแผนปฏิวัติเพื่อที่ตนจะได้เป็นเจ้าเมืองก็ทานยาเข้าไปกลายเป็นอสุรกาย จึงต้องจัดการอีกฝ่ายไปก่อนจะเข้าไปในห้องลับพบถึงลินฟอร์ดแต่พอฟรันโจมตีใส่อีกฝ่ายกับมีบาเรียมาป้องกันไว้ก่อนที่ลินฟอร์ดจะวาบหนีไป ทิ้งยังลูกน้องไว้ฟรันจึงจัดการพวกลูกน้องแล้วรีบติดตามไป ในเมืองพวกคนที่กลายเป็นอสุรกายมากมายกำลังก่อความวุ่นวาย ฟรันจึงช่วยเหลือในการกำจัดพวกมันก่อนจะมุ่งหน้าไปยังกิลด์นักเล่นแร่แปรธาตุเพราะอูลุชจับกลิ่นของเซเรสได้ พอถึงกิลด์ พบนักเล่นแร่แปรธาตุบางส่วนกลายเป็นอสุรกายและยูจินกำลังต่อสู้อยู่กับพวกมัน ฟรันจึงเข้าไปช่วยพอจัดการได้แล้วพบถึงเซเรสปรากฏตัวมาได้ชิงต้นกำเนิดวิญญาณมารกลับไปแล้ว ทั้งยังบอกอีกว่า ต้นกำเนิดวิญญาณมารเป็นของสัตว์ประหลาดคิเมรา เขาต้องการที่จะปลุกชีพเทพมารขึ้นมาเพื่อควบคุมมันจะได้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงตลอดกาล โดยไม่สนใจว่าจะเป็นชื่อเสียงที่ชั่วร้ายก็ตาม จึงสร้างความตกใจให้กับทุกคนก่อนเซเรสจะหลบหนีไปฟรันที่ติดตามต่อไปสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายแผ่ออกมาจากวิหาร จึงมุ่งหน้าไปที่วิหารพบลินฟอร์ดกำลังใช้ศิลามารเพื่ออัญเชิญเทพมารฟรันกับอูลุชจึงเข้าไปทำลายศิลามารในขณะที่อาจารย์ก็โจมตียังลินฟอร์ดที่กาง barrier อยู่เพื่อบีบให้อีกฝ่ายไม่สามารถขยับตัวได้ จนเมื่อทำลายศิลามารได้ทำให้ลินฟอร์ดโกรธดูดความชั่วร้ายมากลายเป็นอสุรกายขนาดยักษ์อาจารย์ที่ห่วงความปลอดภัยของฟรันจึงตัดสินใจที่จะหลบหนีจาก skill กรงขังของอีกฝ่าย โดยมีฟอร์ดและซาเทียใช้วิญญาณภูตที่แฝงตัวแอบติดตามฟรันมาพยายามช่วยเหลืออยู่ก่อนที่ชาลอตที่มาถึงจะใช้ระบำขับไล่ความชั่วร้ายเปิดกรงขังให้อาจารย์พาฟรันหลบหนีออกมาได้ ในเวลาเดียวกันอแมนดานักผจญภัยระดับ เอ ฉายาผู้พิทักษ์เด็กได้มาถึงพร้อมทั้งเข้าต่อสู้แทนโดยมีฟอรุนร้อยดาบที่จัดการทันเดอร์เบิร์ดโคเบลกัมโด guild master ของเมือง ฟิลิปและเซโรทรีดที่แปรพักมาร่วมมือกันต่อสู้กับลินฟอร์ดฟรันที่ได้รับการรักษาและอวยพรจากชาลอตเธอจึงขี่อูลุช กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าพร้อมทั้งใช้ skill เขี้ยวสั่นสะเทือนของเธอร่วมกับ skill เขี้ยวสั่นสะเทือนของอาจารย์จนสร้างคมดาบด้วยความเร็วมหาศาลโจมตีในเสี้ยววินาทีคล้ายดาบ อี ไอ พุ่งออกไปฟันใส่ลำตัวและหัวใจของลินฟอร์ดจนสร้างความเจ็บปวดและบาดแผลให้กับมันแล้วทุกคนที่เหลือจึงร่วมกันใช้ไม้ตายโจมตีเพื่อสังหารลินฟอร์ดก่อนที่อูลุชจะกระโดดขึ้นไปกัดคออีกฝ่ายเป็นการปิดฉาก เซเรสได้ปรากฏตัวมาอีกครั้งพร้อมทั้งบอกถึงแผนการของตนที่โดนฟรันขวางก่อนที่จะวาบหลบหนีไปจากการพุ่งเข้าไปฟันของฟรันพอจบเหตุการณ์ ตระกูลของเจ้าเมืองต้องรับผิดชอบโดยการลดตำแหน่งลงในขณะลูกชายคนที่สอง กับคนที่สามได้รับการปล่อยข่าวว่าเสียชีวิตระหว่างเกิดเหตุส่วนการแข่งขันราชาแห่งอาหารก็ต้องยุติลงเพราะความวุ่นวาย แต่เมคแฮมได้เดินมากินขนมปังแกงกะหรี่ของอาจารย์และยอมรับซึ่งความอร่อยของมัน จึงทำให้ฟรันและทุกคนดีใจก่อนที่ฟรันจะแยกจากทุกคนเพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองต่อไปคืออุนมุดที่จะมีการจัดงานเทศกาลประลองสำหรับนักผจญภัย